สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา
<laughs>
เพื่อนสนิทมิตรสหายสุผู้สุคน มื้อนี้พาเลาะหาเห็ดยามเช้าอีกแล้วครับ
ผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแงะ นี่ สาวติ๊กเห็นไข่เห็ดระโงกนำอยู่พุ้น พอดี
ที่ไหน
พอดี
โอ้
ก่อนหน้าสาวติ๊กเจอสองดอกสามดอกเลยจ้ะ พามาเก็บเห็ดอีกแล้ว
นี่คือตาดีครับ
นี่ดิ เห็ดระโงกขาวแบบนี้ แพ็คคู่ ยังน้อยอยู่
พอ ยังให้อาหารอยู่เนาะ
คนหลายขนาด
คนหลายดีครับ
คนหลายกว่าเห็ดเบิ่งเนาะ
เต็มป่า เบิ่งจากร่องรอยเพิ่นย่างไปก่อนนี่
เพิ่นคุยกันน้องสวยๆ อยู่พุ้น
มาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กหน่อยเด้อ สิหมานหรือบ่หมานครับ เช้านี้ สิได้พอแกงอยู่บ่ หรือว่าสิพากันย่างสวนสนามซื่อๆ <laughs> มาลุ้นกันครับ แม่นอยู่บ่สาวติ๊ก
โอ้ เหลือหูเหลือตาเพิ่น
โอ้
ระโงกขาว ขาวอีหลีเนาะ
ขาวจั๊วเลย แอบอยู่หลังต้นไม้
คนเด้สวนสนามบ่ว่า เพิ่นก็อ้างเมื่อกี้ได้ผู้ละสองไข่ ข้อยย่างบัก 10 โลแล้วเพิ่นว่า
ไป
หาก็ได้สองไข่นี่นะ
ย่างต่อ
มีเพิ่นนี่บ่ บ่มีหมู่ติ รัศมีนี่
ย่างต้องหารอบๆ สาวติ๊กเผื่อเจอหมู่เพิ่น หรือว่าเขาเอาเบิดแล้ว เหลือ
โอ้ย เห็นแต่เปลือกเงาะเพิ่นกินเกลื่อนเลย
แม่นแหละซะ ไป เดินต่อครับ ผม ป่ายังกว้างใหญ่ไพศาล เจออีกแล้ว เหลืองๆ เหลืองๆ เห็ดผึ้ง
บ่าวเคน สาวติ๊กเจอไข่
สิได้
สองไข่
นี่ อันนี้เห็ดผึ้งนี่
ออกดอกเดียวนี่บ่
แค่ดอกเดียว
บ่มีหมู่เนาะ
สิได้แน่
นี่ดิ
โอ้
ว่าสิพากันออกไปหารถเลยจ้ะ อันนี้ถึงทางเลย โต้เต้เลย
ไปเบิ่งดอนใหม่
ระโงกขาวแบบนี้ ชุบ ได้สองไข่ ตื่นกันเนาะ
จ้ะ ตื่นกันไปเรื่อยๆ เห็ดปวกพี่น้อง ปวกตาบเนี่ยบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นจ้ะ
เห็ดปวกตาบที่ใหญ่กว่านี้แม่นบ่
ปวกขาวแบบนี้ ออกผู้เดียวติ กำพร้า ดิ ออกผู้เดียวอีหลี สร้างบ่ออกเป็นหมู่ให้แน่เนาะ จะให้บ่าวเคนฟ้อนคัก
สติ๊กก็สติ๊ก เจอหน่อพริก เอาหน่อพริกมานำ
มันหลายอีหลี
หน่ออ้วนนำ
ดิ ไปกินกับแจ่วก็ได้นะบ่าวเคน
โอ้ย หน่อ
นี่แหม ป๊าด พุ้นน่ะ
นั่นน่ะ
พุ้นน่ะ
เต็มเลย
พี่น้องบอก หักเอาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นหน่ออันนี้ค่ะ
อ๋อ นี่หน่อใหญ่
ป้า แต่มันก็ได้แต่ปลายอีหลีบ่ฮะ
นี่แหละ หน่อก็เป็นข้ออยู่
เนาะ
นั่นดิ
ยังบ่เบิดเด้อ
โอ้ หลายครับ โอ้ ฝั่งพวกก็มี
ดอกนี้เลยดิ
โอ้ย กอเดียว
ยังมีเนาะ
หลายครับ เดี๋ยวเราไปคิดออกไปฝั่งพวก โอเค ที่เห็นอยู่ หากิน
เจอไหนก็เอา
โอ้ย นี่ ตัวนี้หักแล้วเนาะ นี่อีกเนี่ย
นี่ไหนกอข้างหลังนี่เด้ มีบ่ มี บ่าวเคนหน่อลายทำท่าอยู่หั่นดิ
<laughs>
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
หน่อพอดีสวยเลย เอ้ย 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 น่ะ นั่น
เนี่ย เห็นปะ
พุ่น โอ้ย ข้างใน
ปักใหญ่เลย เปลี่ยนจากหาเห็ดเป็นหาหน่อเพ็กแล้วบัดนี้
หลายอยู่นะ แสดงว่าหาแถวนี้ ทางพุ่นมีไหม ค่อยอ้อมมาทางหลัง
ทางไหน
ค่อยอ้อมมาทางที่
เนาะ
มาทางนี้ก่อน
เดี๋ยว พอนี่เดี๋ยวนี้นะ
เปิดไปเปิดมาเห็ดปวกเต็มก็บ่ได้นะ
จะเป็นไปได้ได
ไปดิ ไปหน้าพุ่น พุ่น หน้าพุ่น
อุ้ย สองหน่อ สามหน่อ บ่าวเคนดูสิ
นั่น ชึบ ลอดลอด คานคาน มุดมุดมานำกัน ชึบ นะ หน่อสวยๆ เลย
สวยมากเลย
เปิดก่อน
นี่ดิ สามหน่อ
หน่อพริก
เซลฟี่ก่อนแป๊บนึง บ่าวเคนเนาะ
จ้า แซ่บอีหลี เมื่อวานบ่าวเคนกิน โอ้ย
กรอบ หวาน
แซ่บ แซ่บสมคำล่ำลือ หวานแซ่บ ไป อ้อมไปตามสาวติ๊กครับ หาไปหามา เห็ดปวกตาบ
ดอกเดียวนี่ติ
โอ้
ใหญ่มาก
ปลูกตาบ ปลูกตาบ
เพิ่นว่าให้ปลูกตาบออกเนาะ
แม่นจ้ะ นี่จักแหละ แต่ก็สิเจออยู่ นี่ขา พักไง โดนแมงกินก่อนเนาะ เสียดาย ได้อยู่ ได้อยู่ พากันหาทั้งเห็ดทั้งหน่อเพ็ก
นี่ดิ หน่อเพ็กสติ๊ก
หน่อเพ็ก นี่ดิ โอ้ย
เจอหยังก็เอาเนาะ
นี่จะเอามาหาอยู่หากินเนาะ
เดี๋ยวสติ๊กเขียนเขา
เดี๋ยวเคนจะพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อเพ็ก ให้สติ๊กหาเห็ดทางนี้ก่อน เดี๋ยวเอิ้นกันเนาะ
อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่หน่อเพ็ก
ปลาหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
หน่อบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ ว้า พี่น้องบอกอยู่ว่ามันหน่อใหญ่ก็มีเด้อ สติ๊กเมื่อวานว่าใหญ่แล้ว พี่ พี่ พี่
เดี๋ยวจ้ะ
นี่ดิ
โอ้ ผุดเต็มเลย
สิได้
ดูหักแล้ว
หักแล้วพุ่น สติ๊กเห็นทางพุ่น ฮอยคนเพิ่นมาหาก่อนแล้วนี่เด้ เพิ่นเอาเลยนี่เด้
ของแซ่บเนาะ
นี่เด้ ฮอยเพิ่นเอา แต่ก็ยังมีอยู่ นี่เพิ่นเอาเลยบ่เคน
โอ้ย
นี่เอาหน่อนี้ นี่เด้ เห็นปะ
มันแซ่บอีหลี ติดใจ
เอาไปแกงกะทิก็ได้บ่เคนเอ้ย
มันมีกะทิอยู่เนาะ
แกงกะทิ มาพี่ มาพี่
มุด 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 ลอด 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 ลอดตามสาวติ๊กไป
นี่เด้ นี่เด้
ติ้วน้อย โอ้ยเชื่อ
นี่เด้
โอ้ โอ้ย ข้างในเพิ่นก็มีสติ๊ก โอ้ มีแต่หน่องามๆ
ป๊าด พี่น้อง
โอ้ ข้างในพุ่น
เอาไปติวออกก่อน แทงตา นี่เนาะ
จ้ะ หน่อนี้กับหน่อพุ่น
น่ะ
โอ้ หน่อพุ่น โอ้ย ลื่น
อ้าว ใหญ่อีหลีอันนี้
หักมันมืออีหลี
โอ้ย หอยเพิ่นหักก่อน เต็มเลย
มันก็ออกอีก มีหลายกออยู่ พาพี่น้องหักหน่อเพ็กนำ หาเห็ดนำ แล้วแต่สิเจอหยังก็ได้ แต่หยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เออ หยังก็เอา เป็นของกินเลย
อย่าไปเลือกกินเนาะ มันสิบ่ได้กิน
เห็ด
มันสิบ่ได้เด้อ เจ้าแต่เห็ดนี่
หนามเนี่ยบ่าวเคนบ่ต้องตามมาก็ได้
จ้า
ถ่ายมุมง่ายๆ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเอา มุมยาก
เข้าไปก่อน มีหลายกออยู่ครับ ไป เอาไปหากันต่อเรื่อยๆ เนาะ ให้สติ๊กหักหน่อนี้ก่อนครับ
โอ้ย เพิ่นหักแล้ว
เดินหาไปเรื่อย
ๆ บ่าวเคนบ่าวเคน
อิหยัง
สาวติ๊กเจอเห็ดระโงก
โอ้โห ไข่ก็มี โอ้ นี่ดิ เฮาสิมาเบิ่งหน่อเพ็กกอตัวหน้านี่
นี่ก็ไข่
อ๋อ สวยขนาดเลย
มันก็เด้อ
นี่ ฝั่งนี้มีไข่หนึ่ง
เดี๋ยวติ๊กจิ้มเลยเด้อ
นี่พี่น้อง คนหมาน นี่
แสดงว่าป่ามีคนบ่เข้าตัวนี้ เอ้า บ่เข้าเพิ่นสิหักเพ็กหน่อเพ็กเนาะ
เนาะ ไปเลย
เอาไปเลย สาวติ๊กก็ได้
บุญไผบุญมัน
หมานไผหมานมันเนาะ
หมานมัน
ว่าสิมาเบิ่งหน่อเพ็กกอนี่แหละ
มีกอนี่กับกอหน้าเพื่อน มันก็มีอยู่บ่
นี่แต่ฮอยหัก
ไปเบิ่งกอตัวหน้ากันครับ แยกย้ายกันหาครับพี่น้อง มาพี่สาวติ๊ก พี่บ่าวเคนเห็นขาวๆ นี่ ไข่เห็ดระโงกแม่นอยู่บ่
เจออีหยังจ๊ะ
ไข่เห็ดระโงก
ฮะ
ไข่เห็ดระโงก
โอ้
นี่ดิ นี่ ยังน้อยๆ อยู่ เห็ดระโงกเหลืองบ่
สิเหรอ โอ้ย เด่นระโงกเหลืองบ่าวเคน
อยู่ฝั่งนี้อีกหน่อยนึง
ระโงกเหลืองมันออกหลายเด้ เป็นหมู่เด้ สอง สองไข่นี่บ่ หาหมู่มาดู
นี่ดิ นี่ดิ แม่นเลย
ไหน
นี่ไง
แม่น
นี่ นี่ นี่เป็นทางเลย ดิ
โอ้ อันนี้ขาวๆ โอ้ย นี่ดิ อันมันน้อยแฮง บ่เอาดอก
เป็นใหญ่เนาะ
ขาวขาว เห็นดอกเพิ่นโผล่แล้วนี่ดิ นี่ดิ
ผู้เด็กอะ
ที่ไหน
ข้างหลังอีก
อ๋อ เป็นหมู่
ดิ
เฮ้ย
นี่แหละ ตาน้อยนี่แหละ กินเห็นใบไม้ใบ
เป็นหมู่เลยเด้นี่ ถ้าเพิ่นใหญ่นี่ค่ะ
คือมันเป็นไข่ที่ยังอยู่เนาะ เห็ดนี่ก็ได้เนาะ
ออกหลายรุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ ไป อ๋อ หน่อบักใหญ่เลยพวก
สองหน่อ นี่ดิ แต่น้อย
ๆ กำลังเกิดเนาะ
อ้าว บ่าวเคนเอ้ย มันสั่นแฮง
มันสั่นแฮง นี่หน่อบักใหญ่
ไอซอน
กระโมงพอมีแต่ของกินแซ่บ
ๆ เก็บผักติ้วเรียบร้อย
<laughs> ไป ลุยต่อ
กอนี่ก็หลายจ้ะ นี่หน่อเพ็ก เริ่มสูงแล้ว เป็นหน่อลายๆ เนาะ นี่จ้ะ หน่อนี่
นี่ต่อหน้าฮะ
ไหน นี่บ่
นั่นน่ะ
เดียวกันบ่
บ่แล้ว
ไหนเนาะ โอ้ย หน่อลายๆ แนมบ่เห็น อุ้ย สูงเบิดละ
สูงเบิดแล้ว
พุ้นดิ พุ้นดิ อุ้ย ฟากพุ้นบ่าวเคนเต็มเลย หน่อลายๆ
เดี๋ยวอ้อมไปฟากพุ้น นี่เนาะ ทางนี้จะเป็นลายแบบนี้
ดูดิ มีหลายแบบเนาะ ไปอ้อมไปฟากพุ้น มาพี้ มาพี้ เยอะมาก แต่ต้องสังเกตดีๆ
เบิ่งยากเนาะ
มันเบิ่งยากอีหลี นี่จ้ะ กอนี่ฟู ให้เป็นกำ ไป หากอใหม่ต่อจ้า
เบิ่งกอนี่ ทางนี้หน่อเพ็กหลายๆ ครับ
เต็มเลยจ้ะผู้ มันเป็นหน่อเขียวๆ แบบนี้เด้อจ้ะผู้ มา ลุยกันเลย นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวมันจะเป็นหน่อเขียวๆ แบบนี้ นี่ เอาไว้ก่อนเนาะ บ่าวเคน เอา ดูมันหักได้ มุดเข้ามา นะ
หลายสีหลายแบบ
พี่ ผู้ น้อยๆ แนวๆ เต็มเลย แหม ตาออนซอน ผู้เขียวอยู่ฟากผู้ก็เต็มเลย นี่ น่ะ แป๊บเดียวกำนึงเลย มาอ้อมทางพี่บัดนี้
กำลังออกทาง
จะมีรอยคนหักไปบ้างเหรอเด้ เอ้ย เห็นดิ
มุด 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 ตากล้องก็สิเข้ายากแน่
ป๊าดโต หลายกระดอกกระเดี้ย หน่ออวบๆ หักมันมือเลย อ่ะ พอละ เดี๋ยวค่อยหักเอาอีกจ้ะ ขาออก เฮ้ย บ่าวเคนเหยียบ มันเป็นหน่อแบบนี้เนาะ หน่อเต็มๆ มัน พุ้นนะ
เห็ดอยู่ข้างล่างเด้อ หน่อเพ็กหน่อโจดนำ เห็ดนำ
หน่อมีสามสีเนาะ
นี่มีสามแบบ นี่ดิ
มีลายๆ สีเขียว แล้วก็แดงออกม่วงๆ เนาะ ไป ลาพี่น้องก่อนจ้ะ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเข้าไปมุดหักต่อ ถ่ายยาก
อันนี้ก็สิพากันเมือแล้วครับ จ้า หาอีกจักหน่อย ได้เมนูยามเช้าแล้ว เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า